นี่คือช่วงเช้านะคะ ทุกคนก็กำลังทยอยมาจากบ้านใครบ้านมันนะคะกำลังจะรอให้ คนมาจนครบค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยแจกชุดคิดกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องทำตุ๊กตาไก่กันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอ้อนอยู่ที่ ศูนย์ธรรมศาสตร์ลำปางนะคะ วันนี้อ้อนมีสอนตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวงกุญแจ แบบนี้นะคะ ให้กับทางชุมชนแล้วก็ทางนักศึกษาที่มีความสนใจค่ะ
ก็สวัสดี
ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงที่
ผู้ที่เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับ
หัวหน้า คณะคหกรรมนะคะ
คืออย่างนี้ครับ
ของธรรมศาสตร์
ก่อนที่ เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ผมขอเกริ่นเล็กๆนิดนึงตรงที่ว่า
สาขาลำปางนะคะ มาเปิดพิธีค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ย รูปแบบของการพัฒนางานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์ทุกวันนี้ไอโครงการที่เกี่ยวข้องกับ BCG อ่ะ ทุกคนก็คงเคยได้ยินใช่ไหมครับที่มันเป็น Bio Circular Green แต่ทีนี้เนี่ยหลักการสำคัญของมันจริงๆอ่ะก็คือตัว C ก็คือ Circular Economy หลักการของมันง่ายๆก็คือเราต้องรู้จักการนำเอาวัสดุที่มันเคยมีอยู่แล้วเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็ให้มันหมุนเวียนให้มันดีที่สุด แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็จะมีคนที่เอารูปแบบของวัสดุ ที่เหลือใช้เนี่ยมาสร้างสรรค์งานให้เกิดเป็นรูปแบบใหม่แต่มันกลายเป็น downcycling ซะเยอะ downcycling upcycling มันต่างกันนะครับก็คือ downcycling เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราอะไปเอาวัสดุมานึกภาพตามนะครับแล้วเราเอากาวไปใส่มันเอาความร้อนไปใส่มันทำนู่นทำนี่กับมันแล้วเราใช้งบประมาณไปมากเกินไปกับการได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์สู้เราไปซื้อสิ่งที่มันถูกสร้างมามันก็จะง่ายกว่า ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าในมุมมองของผมนะผมมองว่าถ้าเกิดเราเอาเศษวัสดุที่มันเหลือใช้จริงๆเนี่ยกลับมา สร้างสรรค์ในรูปแบบที่เป็นลักษณะของ reuse มันจะเกิดประโยชน์มากกว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ support หรือว่าไม่ตอบสนองอะไรมากนะแต่อย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าเราสามารถที่จะเอาวัสดุเหล่านั้นน่ะไปใช้งานอะไรได้มากน้อยแค่ไหน อาจารย์ธีรศักดิ์เขาก็เลยมีแนวคิดนะครับที่อยากจะเอาเศษผ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเศษผ้า จากกระบวนการผลิต
จากชุมชนค่ะ
จากชุมชน ส่วนมากเป็นผ้าอะไรครับ
ส่วนมากเป็นผ้าทอผ้าฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผ้าทอผ้าฝ้ายใจอะผมอยากเห็นผ้าไหมนะ เพราะว่าผ้าไหมอ่ะมันมีราคาใช่ไหมครับคนที่ทำผ้าไหมก็จะรู้ว่ามีแบบ2เส้นกับ4เส้นอย่างเงี้ยเราจะเอามาใช้ทำอะไรนะครับดังนั้นวันนี้ก็ หวังว่าโครงการในการสร้างผลิตภัณฑ์พวงกุญแจแล้วก็กิ๊บติดผมจากเศษผ้าในอีก2วันที่เรากำลังจะทำกันอยู่เนี่ยน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็น่าจะเห็นแนวคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆจากผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับ แล้วเราก็คงต้องเริ่มเลยใช่ไหมอาจารย์โอ ไม่ฟังด้วย
ไม่ฟัง
ถ้างั้นก็ขอเริ่มการอบรมณ บัดนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเรา ผมสังเกตรายงานแล้วเราต้องเชิญถ่ายรูปหมู่ก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวบางทีอาจจะหายไปอะไรเงี้ยครับ make a picture นิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวแนะนำวิทยากรก่อนนี้วิทยากรชื่อคุณอ้อนนะครับคุณครูอ้อนศรีนภาคณาญาตินะครับก็เป็นดีไซเนอร์อิสระนะครับเดี๋ยว
พอเริ่ม Workshop ทุกคนก็เริ่มจากการตัด pattern ออกจากกระดาษที่เตรียม pattern เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็มาลอก
เส้นปะแล้วก็
ตัว pattern ใส่ตัวผ้าค่ะ
เส้นไหนคือเส้นเย็บค่ะ อันนั้นไอตัวนั้นไม่ต้องไปตัดมันค่ะ
ตัดตรงนี้เหรอคะ
อ๋อ ค่ะให้รู้ตำแหน่งค่ะค่ะให้รู้ตำแหน่งว่าตรงไหนต้องเชื่อมกับอะไรค่ะเขียนขีดเส้นพวกนี้ไว้ด้วยนะคะเนี่ย
อ๋อ
บางส่วนก็เริ่มทำจากส่วนหางนะคะ โดยการที่นำกาวทำอาร์มค่ะ ไปรีดกับตัวผ้าที่ทำหางนะคะ พอเราวาด pattern เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเย็บชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ เช่นพวกเหนียง พวกหงอน พวกปากของไก่ค่ะ อันนี้จะเป็นเย็บมือล้วนๆเลยนะคะ ใช้ฝีมือกันล้วนๆเลยค่ะ บางคนก็ช่วยกันนะคะ เพราะว่า ก็ต่างไม่มีประสบการณ์ในการเย็บมือกันเลย คู่นี้มาแบบเป็นแม่ลูกกันเลยค่ะ ลูกเป็นลูกมือนะคะ ส่วนคุณแม่เป็นคนเย็บค่ะ
โอเคได้ละ
ช่วงเช้าจะดูเครียดๆกันหน่อยนะคะ กับการเย็บมือเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ กลุ่มนี้มาเป็นกลุ่มเลยค่ะ 4 คนนะคะ
ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงมื้อกลางวันกันนะคะ ทุกคนกำลังพัก ทานอาหารกลางวันกันค่ะ
ให้นักเรียนพักเติมอาหารกันก่อนนะคะ เติมพลังกันก่อนก่อนที่จะเข้าสู่โหมดการเย็บแบบเต็ม steam ค่ะ มาต่อกันช่วงกลางวันนะคะ ก็เริ่มที่จะประกอบ ตัวหงอน เหนียง แล้วก็ตัวกันแล้วค่ะ เริ่มมีกำลังใจกันนิดๆ
เซตนั้นชุดเท่าไหร่
ส่วนนักเรียนคนนี้ก็กำลังปักตกแต่งหางค่ะ คนนี้เร็วสุดแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็กำลังขมักเขม้นกับการตัดหางเช่นเดียวกันค่ะ
มันเป็นกรรไกรตัดกระดาษนี้
บางคนก็ หันหลังชนกันเลยนะคะ ในการที่จะ เย็บประกอบของใครของมันให้เสร็จ
และแล้วเราก็ได้คนที่เสร็จคนแรกค่ะ
และมีบางส่วนกำลังยัดใยใส่ตัวไก่อย่างขมักเขม้นนะคะ
เราก็ได้คนที่สองนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มาดูสภาพไก่กันค่ะ
<laughs>
นะคะพี่ฝ้ายเป็นยังไงคะบ้างคะกับคลาสของหนู
สนุกมากเลยค่ะ เย็บไม่ยากค่ะ
โชว์หน่อยค่ะพี่
นี่ลูกไก่ค่ะ สวยงามสุดๆ
ขอบคุณค่ะ
Inspire มาจากอะไรคะ
Inspire มาจากที่ดาวลูกไก่เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะเราก็แม่ไก่กับลูกก็เอามาอยู่ด้วยกันเลยค่ะ ก็เป็นพวงกุญแจดาวลูกไก่ค่ะ
ยากไหมคะยากไหมคะ
ง่ายนิดเดียวค่ะ ที่เหลือยากหมด <laughs> ไม่ยากค่ะเนี่ย pattern ฟูค่ะ
ก็เป็นไก่แบบเงยหน้าเนาะ
มองบนค่ะ
มองบนโอเค
ใช่ค่ะ ไก่เรามองบน ไก่เขามองล่าง ไก่เรามองบน เพราะว่าหงอนเราอยู่ตรงนี้ ปากเราอยู่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ Workshop วันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
แล้วใครลอกใครคะ มีดอกเหมือนกัน
ไก่อันนี้ไก่นางฟ้าค่ะ อันนี้
ไก่
จก
<laughs> พบกันวันพรุ่งนี้กับ Workshop กิฟนะคะ
ค่ะพรุ่งนี้กับกิฟค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับ Workshop วันนี้
สนุกมากค่ะ ได้แบบได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมา
ไม่เคยทำมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
เคยปักผ้า
เคยปักผ้า
นิดหน่อยค่ะ
อันนี้เย็บ อันนี้คือความรู้ใหม่เลย ค่ะ เรา ชอบทำส่วนไหนของไก่มากที่สุดคะ
ชอบที่สุดตกแต่งค่ะ ได้ตกแต่งไก่กับชอบตอนที่ทำหงอนมันนะคะ
อ๋อ
ตรงเนี้ยใช่
ตอนประกอบตัว
พรุ่งนี้จะมาไหมคะทำกิบ
มาค่ะ
โอเค พรุ่งนี้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาเข้าเรียนสายสุดแล้วเสร็จได้ยังไงคะ
พยายามค่ะ
<laughs> ขอดูดวงตาหน่อยสิคะว่าโกงเพื่อนยังไงบ้าง
หน้าหลังเป็นไง
โอ้ก็เสร็จทันเพื่อนอยู่นะคะเนี่ย
โอเคนะคะ
แล้วก็คิดว่ายากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ ก็
แค่ทุลักทุเลเนาะ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมาทำส่งใหม่แล้วกันนะคะ จะได้แบบว่าโอเคกว่านี้ อันนี้คือแบบตัวแรกตัวแรก
ก็สวยงาม วันพรุ่งนี้จะมาเร็วกว่าทุกคนใช่ไหมคะ
ป๊าป๊า ค่ะค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
ส่งงานกันหน่อยค่ะ
ค่ะนักเรียนใหม่ส่งงานค่ะ
เป็นไงคะ ส่วนไหนยากที่สุดและส่วนไหนง่ายที่สุดคะ
ส่วนนี้ยากที่สุดในการเย็บ
เย็บประกอบหงอนกับ
ใช่
ปาก
ค่ะแต่ส่วนอื่นก็โอเค
พรุ่งนี้จะมาไหมคะ
พรุ่งนี้มาค่ะเป็นกิฟใช่ไหม
ใช่เอ่ย
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ถ่ายเป็นวิดีโออ่ะ
เอา
โอเค
เอารอ
อ๋อเหรออ่ะเอามาเทียบกันซิระหว่างสิ่งที่ถูกกับสิ่งที่ผิด หรือ
อันนี้เป็นโมฮอคค่ะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้คะ
ระหว่างสิ่งที่ผิดกับสิ่งที่ผิดหรือเปล่าคะอ๋อ ค่ะสวยงาม
อันนี้เลยหลายรอบเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะ ใช้เวลาเต็มเวลามากเลยนะคะ
เต็มเวลาค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณพรุ่งนี้จะมาไหมคะ
มาค่ะพรุ่งนี้รอเลยค่ะ
รอปวดหัวเลยใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้สอบเด็กนะแต่ว่าก็มาค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ หน่อยนะคะ ไอ้กลุ่มนี้ตอนแรกมีกี่คนนะคะ
4ค่ะ
สำเร็จกี่ตัวคะ
2
เฮ้ยขนาดตอบยังไม่พร้อมกัน3ไหนขอดูไก่ของแต่ละคนหน่อย มันยากตรงไหนบ้างคะ
ห่างสุดๆเลยค่ะ
อันนี้บอกว่าห่างอ่ะอีกคนอื่นล่ะคะ
ตรงค่ะ
ทุกตรง
กับปาก
พรุ่งนี้จะมาเรียนอีกไหมคะ ค่ะแล้วเจอกันนะค่ะสวัสดีค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับ Workshop วันแรกนะคะกับตุ๊กตาไก่ keychain นะคะ ทุกคนก็ดูสนุกสนานกันดีนะคะถึงแม้จะดูทุลักทุเลไปหน่อยส่วนวันพรุ่งนี้นะคะวันที่30 เมษายนนะคะจะเป็นการทำกิฟต์ค่ะเป็น Workshop ทำกิฟต์งานปักนะคะแล้วเจอกันค่ะ